ทุกคนต่อกันนะ ถึงบ้านน้องแล้วถึงบ้านน้องใบบัวแล้ว
ดีดีเขาวหน้าค่อยขึ้นอีกหน่อย
โอ้ย นี่น้องเราก็กำลังต่อเล่นอยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่มันต้องถ่ายประมาณนี้นี่
แต่พี่เราไม่ช่วยต่อเลย
ก็จะถ่ายให้ดูไงมามามาอะช่วยช่วยช่วยกลัวว่าทุกคนจะไม่เห็นนะดิ
ไม่เป็นไรค่ะ
กิน
นั่นนึงนะ
กิน
ขออภัยนะแป๊บนึง
ขอบอกหวาน
โอเค
เออ
แค่นะ
พอเลนแพ้
เอาแนวมาได้
เอาได้สิเอาได้สิเอาได้สิเนี่ยแพ้เนี่ย
โอเค ทุกคนเห็นแล้ว มาช่วยช่วย
นี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อมันพัง
ต้นเดียวกันต้นเดียวกันเอาไว้ไหน
ระวังเดี๋ยวมันพังหมด
เอาไว้ จำได้ไหม ว่านนี่จำว่าได้แดงแจ๊ดเลยทำตาแล้วบัวแดงเมื่อวาน
ตอนนี้ลำบากลำบนมากนะคะ ตอนนี้
ตาแดงแล้วต้องหวาน
ใช่ไหมคะทุกคน
อันนี้ยังบัวหวาน
ได้ค่ะ
ทำก็ไม่เป็นนะคะเราเนี่ย เราเป็นคนขี้ชกหมูเฉย
มันวางไม่ค่อยได้เท่าไหร่เอาอย่างนี้นี่
เออไม่ก็เป็นนะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่เราช่วยนะคะ
ลำน้อยเท่าไหร่
ไม่ได้ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง
ลำน้อยก็เพียงลำได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้
มันต้องหาอันในใหญ่ ๆ มาวางไว้ถึงมาจานนี้ได้
นี่มีเพนกวินด้วยนะนี่
เพน
นางน่าจะซื้อเป็นแบบเซตใหญ่
มีไหมเคาะแค่สองไม้อะ
มาปิดปิดมาช่วยยกกินข้าว
นี่แค่สอง
มามาช่วยกันหน่อยเร็วเด็กเด็ก
เด็กเด็ก
ลำน้อยนั้นก็เพียงลำลำใหญ่ได้ก็
เฮ้ย
บดเปียงไล่ดีแต่ว่าเข้าโรดเด็ก
อุ้ยน่อน้ำแข็งนะครับ ใช่ไหมน้ำแข็งปลอม
โอ้สวัสดีครบหมดยังเนี่ยเนี่ยสวัสดียังปู่น้อย
สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้ว
เออโอ้นึกว่าลืม
ใครมันจะลืมมือแข็งเหล่า
อืม
มือไม่แข็งหรอกโอ้ย
ดีละดีละ
อะไรเนี่ย
เจอน้องใบบัวยัง
เห็นแล้วค่ะ
เจอแล้ว
เหรอ
อันนี้นะทุกคน มันก็จะต่อได้ประมาณนี้ เราเคยต่อเป็นรูปดอกไม้แล้วใช่ไหม
ใช่
ต่อไปต่อมาแบบคนเดียวคืออะเป็นรูปดอกไม้ช่วย นี่สีขาวยังเหลืออีกเม็ดหนึ่ง
ทุกคนเราต้องยึดไว้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมันหลุด
เอานี่หยุดล้างมือ เอาแล้วน้องไปไหนแล้ว
ไปอาบน้ำ
อาบน้
อ๋อน้องไปอาบน้ำ
กินยังไม่ได้กินข้าวเลย
เนี่ยมากินข้าวกันเนี่ยข้าวเกลือเนี่ย
อ้าวทุกคนมันเหลือเศษหนึ่งอะ
ล้างมือก่อน
ำ ไม่เป็นไรค่ะ
มาเล่นกันต่ออะพลิกคว่ำ
เฮ้ยทุกคนระวังนะ เดี๋ยวมันตก
ประมาณนี้โอเค
นี่เอาไม้ต่อ อันนี้ต่อเลย
ต่อประมาณนี้
น้องฟ้าใสคะ
ขา
กินข้าวค่ะ
แป๊บหนึ่งหนูขอเล่นก่อน
ค่ะ ล้างมือกันหน้าบ้านก็ได้นะคะ
นะอุ้ยอะทุกคนเราอะ
นี่เอา นี่ทุกคนแพนกวินวางเลย
วางไว้ตรงกลางตรงนี้
มา
มาเริ่มจะดีดกันด้วยนะ
ดีเลย เธอดีดก่อนเลยอ่ะเธอจับไอ้เนี่ย
เออ เธอจับให้ด้วยสิเธอจับให้ด้วย
อ่ะเดี๋ยวฉันจับอันนี้ให้
เห็นนะ
เออเห็น
เออไม่ใช่อะ
สอง สาม
ไปนอน
สาม
เพราะเลยสาม สามนะคะสาม
มันตกโดนกัน
ฮะ
เอ้ย ตรงนั้นแพนกวินเยอะนะ
ก็เมื่อกี้ไหนตกเอาปลายาออกขนมมา
ต่อไปตาม
มันบอกมาปลาลูกคอกซื้อมาให้แต่เต็ม
หนู หนึ่
โอ้ มันแม่นบ่ได้หมกปลาลูกคอก
ง โอ้ได้ค่ะหนึ่ง
ไว้หมดแล้วเจียว
อุ้ยน้องเราโชคดีหน่อย
เออ บ่ได้ไปเอามาเฮียเอาไว้มาไปล้างมือหน้าบ้านก็ได้นะโอ่ง
หมดเลย
เฮ้ยพูดกันให้รู้เรื่องมั่ง
น้ำหน้าบ้านก็ได้
ไปล้างมือกินข้าว
ไปล้างมือ
เออ
เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน
ไข่ร้อนแล้วนะเปิดพัดลมเลย
นะนี่ค่ะ นี่คือน้องใบบัวนะ
เออ
เอ้ย
ฮ้อนวัวกินกับอะไร
อุ้ยมันเหมือนซูมใกล้มาก
โอเค
ไข่เจียวเดี๋ยวไปบอกยายไปให้ยาย
กินข้าว
โอ้มีกินไข่เจียวอีก
นี่บอกยายแล้ว
บอกแล้วอ๋อ
บอกแล้วอ่า
ค่ะไปมาหันมานี่หน่อย
ที่นี่อะไรวะเนี่ย
อะไร
หมกป่าลูกคอกก่อน
โอ้ ยหมกบัน
นี่คือกับข้าวนี่จ้ะ
ปลาลูกคอก
อ๋อ
ลูกคอกก่อนบอกไว้มาแบ่งไข่เจียวเลย
ค่ะ เนาะ
อ่าลูกคอกเนี่ยนะคันบ่ให้มันขาวใส่
เนี่ย ต้องเจ้าสีมึงด้วยข้าวเหนียวดำนะ
ใส่ ใส่ใบไผ่ตู
อืม
นิ่มมาแล้วดูดิ
เอาเราเด็กน้อยมูนี่แหละ
ไม่รู้อ่ะ
กินเป็นบ่ละ
ข้าวเหนียว
อ๋อทำเหรอใครทำอะนะ
จนเย็นแล้ว อะไร
ไหนลองไหนลองดูดิ
เนี่ย
ฮะนะค่อยซื้อมาฮะนะเอามา
อืมเอาแต่แถวบ้านเรา
แต่ว่ามันมันนิ่มนะ
เออ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
น้องเรากินแบบ
มา
เดี๋ยวยายจะทำไข่เจียว
อร่อยอร่อย
เอามา
นะคะ
อืมใช้ได้อยู่
ค่อยเล่นกันค่อยเล่นโอ้โหพี่
อืม ได้อยู่
เห็นไหมมัน
จะถ่ายคลิปกับน้องเอาสอนเอาใจแจก
ยินดีบ๊ายบาย พี่พี่ฟ้าใสเขามีช่องของเขา
อ๋อ
อืม
อ๋อที่ไปทอดไข่เจียวให้เด็กน้อยหมูนี่ก่อน
อ่านี่กินข้าวเหนียวดำเคยกินป่ะเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยไอ้ปินข้าวมันไปไหนก็ติดเปล่า
ไม่เคย
อร่อย
ไม่เอา
มาเคย
หอมด้วย
ไม่หยัง
ไม่
หอมด้วย
ข้าวเหนียว
เอา
ข้าวอ่ะ ไปไหนก็ติดบ้างมีแค่เนี้ย
หนูกินแต่ข้าวเหนียวแบบนี้
โอ้
ข้าวเหนียว
นี่คือข้าวเหนียว
ยกยังไม่ได้ยกมา
เคยกินแต่ข้าวเหนียวนี้
เอ้ยอย่าแย่งหนูดิ
นะเธอ
เฮ้ยกินข้าวก่อนดีกว่ามั้ง
อืมหิวอ่ะคนกินเก่งอะหิวอ่ะ
ไหนยัง
ปีใหม่
จะจะทำ YouTube อีกไม่
อ่าเป็นผม
เคี่ยวเพียงเอ้ยเคียงเองเคียงถ่ายให้ไปใกล้เรื่องยังไง
น้องกินข้าวเหนียวเปล่า เอ้า
แกงกันเนี้ยครับแล้วก็เคลียร์
แล้วเราอ่ะ
ก็ใหญ่ไปเอ้า
เคลียร์ลมกองเลย
เครือใหญ่ฮะ
ใหญ่ไปบดไข่ดาวให้
อ๋อ
หยิบอะไร
อ๋อ
เออไข่เจียวให้อ๋อไข่เจียวอีกินข้าวกับเกลือมันยังเลี้ยงเลี้ยง
กินดี เฮ้ย
อืม
มักยังฮะ
อืม
ใส่ไปน้อย
เฮ้ย อัน
เอาเกลือ เกลือ
อันเต็มร้อยกินมั่มมั่มอยู่ร้านก็
อืม
เอาไว้เถอะเออ
มาช่องอันนะ
กับเนมก็
ไว้
ไม่เอา
มั่มต้องปิ้งก่อน
ไม่ อร่อยไหมคะ
โอ้
นั่งดีๆนั่งดี
นั่งดูดิ
ปีใหม่แป๊บนึงนะเอาถ่ายดิ
ไอ้ฟ้าใสได้โดนตีกัน
อะไร
กินข้าวสิถึงเวลากินข้าวก็กินดิ
ๆกินข้าวก่อน มีเวลาเล่นเข้ามาลูก
มีอะไรให้กินไหม
เนี่ยปลาเกลือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ปีใหม่
เกลือมีนี่
ใครหัว
แม่ไว้ถ่ายดีๆไหนมารับ
และนี่คือฉันจะไม่ได้กินข้าวใช่ไหมน่ะ
แม่เจียวเผ็ด
อะไรคะ
ตัวจำไม่เลย
เหรอ
มันหอมหอมแน่ๆพริกคุกคั่วอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
แม่หนูมีช่องนะ แม่ไม่ไปดูหนู
เหมือนน้ำพริกดำที่วันเคยตำให้เวกิน
อืม เบื่อมากนะ
อยู่บ้านน้อง
แบบบัว
บ้านน้องใบบัวนี่ทุกคน ทุกคนน้องเราถ่ายไม่ดีเลยอะน้องถ่ายไม่ดี
เข้าไปเสียมัดแล้ว
ถ่ายดีดิ
อืม
นี่ทุกคนแม่เรา
อืม
กูเข้าหรอไอ้วัว
โอ้ย
อืม
พ่อสวยอืม
ฮะ
เฮ้ยเท้า
โอ้ย
เท้าไปไหม
ฮะ
อืมเผ็ดแล้ว
เดี๋ยวมันจะเป็นเด็กน้อยจะนี้แต่ก่อนแกกินข้าวใบแก่แล้ว
ฟ้าใสกินข้าวโอ้ย
แป๊บนึงคุยคุยนี้อยู่คุยกับแม่อยู่
ข้าวน้อยใบแก่แล้ว
บอกแม่มาลมเก่า
มาลมเก่าฮะอ่ะแม่ แม่แป๊บนึงทุกคน ยากลำบากมากเลยอะแม่แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนอ่ะชูดิถ่ายดีๆ
ว่าเบิ่งมันแดงว่าเบิ่งยัง
เขากำลังกินข้าว
แม่หนูกำลังจะกินข้าวโทรโทรมาได้จังหวะ โอ้ยน่ายากลำบากจริงทุกคนทุกคนขออภัยค่ะ
อะไร
ไม่รู้ โอ้ยปิดคลิปไม่ได้
ออกมาทั้ง
มองน้ำไปก่อนทุกคนมองน้ำ
ไปขึ้นรถเอาของขึ้นรอยมาเลยหกโมงครึ่ง
แล้ว
ขอตัวไปกินข้าวก่อนทุกคนตอนนี้กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่ไม้
ระวังกระดูกนะ
ไปกระเป๋ากินแล้ว
พี่ไม้
ฮะ
กินเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ่ายคลิปต่อ
เข้ามากี่โมงแล้วเนาะ
นี่น้องก็มาเล่นมายกเยกใครอย่าไปไหนคะเล่นด้วย
ใกล้ๆจะครึ่งนึง
เปิด
วันมาที่
ว้าว แม่ใครเอารองเท้าหนูไป
บางจังเลย
นี่รองเท้าคนสวยอยู่นี่
รอ อืม
มากินข้าวก่อนเข้าไปเรียกหนู มามามากินข้าวก่อน มามากินก่อนก็เดินมาก็ได้นะเดี๋ยวอ้อมมานี่ก็ได้ได้หนูออกไปจะออกไป
ลายอะไรเดี๋ยวกินแล้วไม่ได้
นะ
ก็เปิดกินขนม
บายยัง
นะลูกอิ่มเหรอคะ
แม่แม่ตกลงไม่สนิท
อ๋อ พูดกับน้องคุยกับน้อง เออแต่ว่ามันโตสูงขึ้นบอก
ไป
ไอ้อย่าง
เราไม่เล่นแล้ว
สูงสูงขึ้นสูงขึ้น
แบบบัวปะ
เออพูดกับน้องคุยกับน้องหน่อย
โอ๊ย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  ทุกคนค่ะแค่นี้ก่อนนะ
ชวนน้องด้วย
บ๊ายบาย
น้อง